ฮานามิลิขิตให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
แพทย์อังกฤษเผย 5 อาการเด่นในผู้ป่วยโควิดโอมิครอน หนึ่งในนั้นคือเหงื่อออกมากจนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ภาคเอกชนหวั่นยกเลิก Test and Go ทำเศรษฐกิจหยุดชะงัก อนุทินแจงต้องคิดรอบด้าน กระทรวงการคลังเสนอครม.แจกของขวัญปีใหม่ชุดใหญ่ให้ประชาชน เตรียมชี้แจงรายละเอียดเย็นนี้
ให้ปีใหม่นี้มีแต่เรื่องดีๆ ห่วงใยใครไม่ให้เล่าจากสสส.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้เราพบกัน 15:23 น.โดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono29 เช่นเคยนะครับและควบคู่กันไปครับติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเราได้ครับตอนนี้ Live ไปพร้อมๆกันสดๆนะครับที่ Facebook Live เข้าไปที่ MONO29NEWS ครับแล้วก็ทาง YouTube Channel เข้าไปที่ Mono29 ก็ติดตามกันได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปติดตามสถานการณ์ของโอมิครอนครับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในบ้านเราด้วยในบ้านเราวันนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาตรการในการรับนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้มีการประชุมครม.แล้วเสร็จท่านนายกเรียกประชุมด่วนสบคชุดใหญ่นะครับซึ่งเมื่อครู่ที่ผ่านมาเพิ่งจะประชุมกันแล้วเสร็จเดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรเดี๋ยวติดตามกันแต่ว่าพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ก่อนครับในต่างประเทศที่อังกฤษครับล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลออกมาโดยแพทย์ของอังกฤษเปิดเผยถึงอาการที่เกิดขึ้นนะครับมี 5 อาการด้วยกันสำหรับผู้ป่วยโอมิครอนครับ อาการนั้นแตกต่างไปจากโควิดก่อนหน้านี้โดยเฉพาะอาการที่จะเกิดขึ้นตอนกลางคืนในช่วงเวลาที่เรานอนหลับนะครับโดยผู้ป่วยที่นอนหลับปรากฏว่ามีเหงื่อออกมาท่วมตัวเลยครับ เรียกว่าเหงื่อออกจำนวนมากถึงกับต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับแม้ว่าจะนอนอยู่ในห้องปรับอากาศก็ตามครับ สถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับในยุโรปนั้นยังคงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วครับโดยเฉพาะที่สหราชอาณาจักรซึ่งอาจจะมีการกำหนดมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพื่อทำการควบคุมสถานการณ์ดังกล่าวให้ได้ ดร.อาเมียข่านให้สัมภาษณ์กับสื่อช่อง ITV เปิดเผยอาการหลักที่พบในกลุ่มผู้ป่วยโควิด -19 จากเชื้อโอมิครอนเนี่ยนะครับซึ่งปรากฏอาการว่าอาการที่เกิดขึ้นขณะที่นอนหลับครับ โดยระบุว่าแพทย์จากแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นประเทศที่ตรวจพบเชื้อโอมิครอนเป็นครั้งแรกค้นพบว่าผู้ป่วยนั้นจะมีอาการเหงื่อเนี่ยออกตอนกลางคืนนะครับขณะที่นอนหลับนี่เหงื่อออกมากแม้ว่าจะนอนอยู่ในห้องปรับอากาศอยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้องที่มีอากาศเย็นๆก็อาจจะเปียกโชกได้นะครับ เปียกถึงขั้นว่าต้องลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอีก4อาการเด่นๆก็คือเจ็บคอ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเล็กน้อยครับมีอาการเหนื่อยมากแล้วก็มีไอแห้งๆซึ่งสิ่งสำคัญครับคือจะต้องคอยติดตามอาการเหล่านี้นะครับ ขณะเดียวกันครับทางด้านนายซาดิกคานนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนของอังกฤษครับก็ได้ทวีตข้อความเมื่อวานนี้ครับระบุว่าเนื่องจากตัวเลขผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นครับ กรุงลอนดอนจึงตัดสินใจยกเลิกการจัดงานก่อนวันปีใหม่ ที่จัตุรัสทราฟัลการ์เพราะว่าความปลอดภัยของชาวลอนดอนนั้นต้องมาเป็นอันดับแรกครับแต่ว่ายังคงมีการถ่ายทอดสดการฉลองคืนข้ามปีผ่านทางโทรทัศน์อยู่นะครับโดยระบุว่าขอให้ชาวลอนดอนนั้นชมการถ่ายทอดสดแทนนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหว ล่าสุดที่อังกฤษครับเกี่ยวเนื่องกับสายพันธุ์โอมิครอนนะฮะโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนทีนี้กลับมาในบ้านเราคุณผู้ชมครับเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับหลังจากที่เราพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นแล้วก็พบมี หญิงวัย 49 ปีนะครับพบว่าเป็นรายแรกในประเทศไทยที่ติดเชื้อทีนี้ก็เลยนำไปสู่การพูดถึงมาตรการต่างๆโดยเฉพาะมาตรการในการรับชาวต่างชาติเข้ามา ก็มีการเตรียมที่จะพิจารณาการเรื่องของการยกเลิกมาตรการ Test and Go นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีความคิดความเห็นจากฝากฝั่งของภาคเอกชนครับที่ อาจจะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าระบุว่าถ้าหากว่ามีการยกเลิกมาตรการ Test and Go นั้นอาจจะทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักได้โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวแล้วถ้าหากว่าหลังจากนี้มีมาตรการที่เข้มงวดแล้วดำเนินมาตรการไปในระยะยาวอาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจในปีหน้าได้ครับ นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.นะครับมองว่าหากรัฐบาลนั้นยกเลิกการเดินทางเข้าประเทศแบบ Test and Go จะกระทบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนและเศรษฐกิจอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวที่ในขณะนี้นะครับก็เป็นช่วงเทศกาลที่หลายคนนั้นก็เตรียมความพร้อมสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเอาไว้แล้วจึงเห็นว่าในขณะที่เศรษฐกิจเพิ่งจะฟื้นตัวและรัฐเองก็เหลือเงินที่จะช่วยเหลือเยียวยาน้อยลงเนี่ยนะครับการกลับไปใช้ระบบการกักตัวจึงยังเร็วเกินไป โดยประธานสอท.ยังระบุด้วยครับว่าจากผลการศึกษาของหลายประเทศก็เห็นตรงกันว่าการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนั้นรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึง10 เท่าแม้ว่าการระบาดนั้นจะค่อนข้างเร็วแต่ไม่ได้ส่งผลรุนแรง จึงเชื่อว่าอาจเป็นการระบาดของโรคชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันกับโรคไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งในขณะนี้นะครับ จำนวนผู้ป่วยในประเทศก็ลดน้อยลงการฉีดวัคซีนเพิ่งจะครบ100 ล้านโดสก็ถือว่ามาตรการนั้นเป็นไปได้ด้วยดีครับรัฐจึงควรชะลอแล้วเฝ้าดูจับตาดูเหตุการณ์อีกระยะก่อนที่จะมีการปรับมาตรการ
คงจะต้องรอดูข้อมูลจริงๆ เพราะข้อมูลก็หลายๆข้อมูลก็ออกมาแล้วว่าความรุนแรงของโรคอาจจะไม่รุนแรงเท่าเดลต้าเท่าไหร่นะ เพราะงั้นก็อยากให้จะรอดูต่อไป
ขณะที่ทางด้านคุณเกวลินหวังพิชยสุขนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าหากรัฐบาลยกเลิกการเดินทางแบบ Test and Go จะส่งผลกับตัวเลขนักท่องเที่ยวครับถ้าหากรัฐบาลปรับนโยบายให้เข้มงวดในระยะสั้นและหยุดการระบาดของโอมิครอนได้กลับมาใช้รูปแบบ Test and Go ได้เร็วกรณีนี้ก็จะไม่กระทบกับการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวมากนักนะครับจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้าไทยในปี 65 เนี่ยประมาณ 4 ล้านคนแต่ถ้าหากว่ารัฐปรับนโยบายแล้วยังไม่สามารถคุมการระบาดของโอมิครอนได้หรือว่าต้องใช้ระยะเวลา 2 เดือน 3 เดือนไปเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจสะดุดได้ซึ่งมีผลกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะลดลงเหลือประมาณ 2 ล้านคนในปีหน้า ขณะเดียวกันครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ระบุว่ากรมควบคุมโรคกำลังหามาตรการที่ดีที่สุดและให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดครับแต่ก็ต้องคำนึงถึงมิติด้านเศรษฐกิจและมิติด้านความปลอดภัยของประชาชนล่าสุดครับยังมีผู้ที่รอผลยืนยันเชื้อโอมิครอนอีก97รายจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังด้านแพทย์เองก็ได้เสนอครับให้ถึงขั้นหยุดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทันทีแต่เมื่อหารือกับทุกฝ่ายแล้วก็พบว่ายังมีนักท่องเที่ยวเนี่ยค้างอยู่เกือบ 200,000 คนในระบบ Test and Go ครับแล้วก็ Thailand Pass นะครับที่ต้องดูแลก่อนที่จะปรับมาตรการซึ่งเบื้องต้นยังไม่ยืนยันว่าหลังจากนี้จะถึงขั้นต้องปิดประเทศหรือไม่ครับ
เราก็ต้องใส่ ยาแรงเข้าไปก่อนแล้วเราก็ต้องรับฟังคราวนี้ก็ต้องรับฟังว่าเศรษฐกิจจะกระทบยังไง คุณลดยาตรงนี้หน่อยได้ไหมตรงนั้นหน่อยได้ไหมก็ถึงต้องมีการหารือกันเราก็ไม่ได้บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเคาะอะไรแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนั้น
นอกจากนี้นะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขยังได้ย้ำว่าพยายามหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ครับรวมทั้งไม่ออกมาตรการที่จะส่งผลกระทบในวงกว้างโดยหลังเทศกาลปีใหม่ก็จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญก็คือการเร่งฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่3เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้มีการประชุมครม.นะครับหลังจากประชุมครม.เสร็จเนี่ยท่านนายกก็เรียกประชุมด่วนเรียกประชุมสบคชุดใหญ่เพื่อพิจารณามาตรการแล้วก็เพิ่งจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อครู่นี้เองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยนะครับ 110,000 คนผ่านทางช่องทาง Sandbox และ Test and Go จากทั้งหมดที่ขออนุมัติไว้ 200,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 90,000 ที่อยู่ในระบบนะครับตรงนี้ 90,000 รายจะต้องดูแลและติดตามนะครับแต่ว่าหลังจากวันนี้ไปจะไม่มีการอนุมัติเพิ่มเติมแล้วนะครับนั่นหมายความว่าระงับการรับนักท่องเที่ยวแบบ Test and Go ไว้ก่อนครับวันนี้ แล้วก็มาตรการในการเดินทางเข้าประเทศจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ท่านนายกบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากเพียงแต่ต้องติดตามคนกลุ่มนี้ครับ 90,000 กว่ารายที่อยู่ในระบบคนที่เดินทางเข้ามาตามช่องทางต่างๆแต่จะไม่อนุญาตให้มาอีกเว้นแต่ว่าหลังจากนี้หลังจากวันนี้ไปก็ต้องเข้ามาในระบบใหม่นั่นก็คือการจะกลับมากักตัวนะครับ7 วัน 10 วันก็ว่ากันไปตามมาตรการทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามถึงเรื่องของมาตรการในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กิจกรรมต่างๆที่เตรียมความพร้อมเอาไว้ท่านนายกก็ระบุว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีมาตรการในการงดอะไรนะครับปีใหม่ยังคงเป็นไปตามปกติเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับหลายคนก็จับตาโดยเฉพาะเรื่องของของขวัญปีใหม่ของแต่ละกระทรวงแล้วก็แน่นอนครับว่าเรื่องของสตุ้งสตางค์เรื่องของมาตรการเกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายคนก็จับตาครับซึ่งเย็นวันนี้จะมีการแถลงชี้แจงถึงรายละเอียดและก็มาตรการต่างๆที่จะออกมาครับ มีรายงานจากกระทรวงการคลังนะครับเสนอมาตรการของขวัญปีใหม่ให้ครม.พิจารณาก็คาดว่าจะมีโครงการช็อปดีมีคืนครับที่ภาคเอกชนเรียกร้องให้นำกลับมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีแล้วก็ต่อเนื่องต้นปีหน้านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเปิดลงทะเบียนในต้นปีหน้าแล้วก็มีเปรยๆครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเป็นมาตรการที่ประชาชนจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนครับส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับต้องดูเรื่องของระยะเวลาการจ่ายเงินอันนี้ต้องหารือกับหลายหน่วยงานซึ่งหลังจากการประชุมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้บริหารกระทรวงแล้วก็มีผู้บริหารของธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารธกส.ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามกันช่วงเย็นวันนี้ครับว่าท้ายที่สุดแล้วมาตรการสืบเนื่องมาจาก ระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนวันนี้จะมีอะไรบ้างติดตามและจับตาช่วงเย็นวันนี้ครับ เราไปปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวออกมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเดินรถไฟเข้าสู่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีคำสั่งจากท่านรัฐมนตรีให้เดินรถตามปกติไปก่อนแล้วก็ให้เวลาไปศึกษาเรื่องของผลกระทบ4ด้านไปเช็คลิสต์ข้อมูลมาก่อนที่จะมีการพิจารณากันอีกครั้งครับ โดยจากคำสั่งดังกล่าวนี้นะครับวันนี้ก็มีการชี้แจงจากทางการรถไฟครับนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยครับได้เปิดเผยว่าทางการรถไฟจะร่วมกับกระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางรางสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรรวมทั้งนักวิชาการของสถาบันต่างๆนะครับมา checklist ใน4ประเด็นครับแยกย่อยออกมาเรื่องแรกครับการปรับเปลี่ยนรถไฟทางไกลจากสถานีหัวลำโพงไปใช้ สถานีกลางบางซื่อว่ามีผลกระทบต่อผู้ใช้บริการอย่างไรรวมทั้งการแก้ไขปัญหาด้วยครับ ต่อมารถไฟเชิงพาณิชย์ที่ควรมาใช้สถานีกลางบางซื่อรองรับจุดเชื่อมต่อรถไฟ3สนามบินไฮสปีดไทยจีนแล้วก็รถไฟชานเมืองสีแดงครับ ประเด็นที่3คือรถไฟขบวนที่วิ่งให้บริการเชิงสังคมที่มีอยู่40ขบวนว่าควรจะเหลือกี่ขบวนควรปรับเวลาหรือมีระบบการทดแทนอย่างไรแล้วก็สุดท้ายครับประเด็นที่4คือการเร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ทั่วถึง ซึ่งขณะเดียวกันครับแนวทางในการเดินรถเข้าสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยนะครับวันที่ 23 ธันวาคมนี้ผู้ว่าการรถไฟยืนยันว่าการเดินรถไฟยังเป็นไปตามปกตินะครับก็คือรถที่ให้บริการเชิงสังคม 40 ขบวนเชิงพาณิชย์ 40 ขบวนต่อวันแล้วก็ขบวนรถท่องเที่ยวนะครับเสาร์อาทิตย์อีก 6 ขบวนแล้วก็ยืนยันว่าแนวทางปรับลดขบวนรถไฟเข้าหัวลำโพงนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมีมาตรการกันตอนนี้ครับแต่ท่านเปิดเผยว่ามีมาตรการปรับลดรถไฟที่จะเข้าหัวลำโพงมาตั้งแต่โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงผ่านครม.แล้วครับเมื่อปี 2549 พร้อมกันนี้ก็ย้ำว่าไม่ได้มีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งการออกมาทำ checklist เพื่อศึกษาประเด็นเพื่อศึกษาผลกระทบต่างๆเหล่านี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากล่าสุดเนี่ยนะครับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้รับทราบความคิดเห็นของประชาชนจากการจัดทำเวทีรับฟังจึงได้มอบหมายให้การรถไฟเนี่ยไปทำ checklist ครับร่วมกับผู้เชี่ยวชาญร่วมกับสถาบันการศึกษานะครับไปตรวจสอบผลกระทบกับประชาชนครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อการเดินทางของประชาชนแล้วก็เรื่องของการขนส่งสินค้าครับ รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความปลอดภัยในการเดินรถนะครับต้องไปตรวจสอบดู checklist มาทั้งหมดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรข้อดีข้อเสียปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วถ้าตรวจสอบแล้ว checklist มาแล้วพบว่ามีปัญหาก็ต้องไปหามาตรการรองรับมาด้วยครับโดยให้เวลาในการดำเนินการว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน30วันซึ่งระหว่างนี้ครับก็มีคำสั่งให้รถไฟทุกขบวนนั้นสามารถเข้าไปที่สถานีหัวลำโพงได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันเพิ่มเติมครับว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับระยะเวลา1เดือน30วันในการ checklist ของการรถไฟจะมีข้อมูลออกมาอย่างไรแล้วมาตรการหลังจากนี้พอ checklist มาแล้วนำเข้าสู่ที่ประชุมแล้วจะได้ข้อสรุปอย่างไรเกี่ยวกับขบวนรถไฟที่จะเข้าไปที่สถานีหัวลำโพงต้องติดตามและจับตาหลังจากนี้ครับนี่เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมนนทกิจกลมกล่อมพร้อมด้วยทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ